สวัสดีครับผมวันนี้ พบกับร้านสาวน้อย BigBike อีกแล้วนะครับผมอันนี้เจอกับเจ้าฟีโน่คาบูนะครับฟีโน่ เสียดายครับคันนี้ภาษีขาดเกินนะคือ รถเก็บงานมาแล้วพอสมควร นะก็มีลงล้อนี่ลงล้อมาใหม่เลยกิ๊บกิ๊บ ล้อดุมเนี่ยใหม่เลยนะทั้งดุมทั้งล้อทั้งยางเลยโยโกด้วย นะหน้าหลังเลย นะ นี่ ดุมใหม่นะครับ ล้อใหม่ นะชุดสีใหม่ ไฟท้ายเนี่ยอาจจะเก่าเนาะแต่ชุดสีใหม่นะครับ ใหม่ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะ มีชิ้นนี้อาจจะเป็นของเดิมอยู่เพราะสีอาจจะแตกต่างนิดนึง นะครับก็ประกับอะไรก็ยังไม่ได้เก็บ นะเนี่ยแต่ชุดสีใหม่แล้วใหม่กิ๊บเลยรถสวยสวยมากสวยมาก นะ ภาษีดันขาดเกินซะนี่ โอ้โห นะครับ สวยเครื่องดีนะครับเหล็กจับท้ายมีให้นะนี่เหล็กจับท้าย ไปทำสีเอานะครับ มีให้ครบ เล่มครบเอกสารครบนะครับภาษีขาดเกินอย่างเดียวเครื่องดีมากเครื่องนิ่งมากคันนี้ นะผมไว้ขี่แบบ ซื้อของอะ่ะ เนี่ย ติดแล้วนะเนี่ยมันติดแล้วนะ มันนิ่งมากเลยมันเงียบมากเลยผมโคตรชอบเลย <laughs> เนี่ยมันติดแล้ว โหเครื่องนี่เดินนิ่งเหมือนหัวฉีดเลยอะ เนี่ย นิ่งมากเลย นิ่งและเงียบด้วย นะครับ ติดอย่างเดียวภาษีขาดเกินเนาะ ไฟติดครบครับหน้าหลังติดครบ ดูระบบไฟกันไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวติด นะจ๊ะไฟเลี้ยว ชวบโอเคไปดูด้านหลังนะครับ ไฟท้ายติดนะไฟท้ายติดไฟเลี้ยว นะครับนี่หน้าปัด นะครับไฟเลี้ยว นะ ขึ้นปกติหมดเลยนะครับ ความเร็วรู้สึกสายไมค์จะขาดหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะมันไม่ขึ้น เนาะ เนี่ย สวยมากสวยมากรถที่สวยมาก เฮ้ย ใช้งานเลยขี่ไปทำงานอะไรเงี้ยก็เอาไปจดใหม่นะจดใหม่ก็1,000 กว่าบาทนิดๆนะครับ นะผมขายกันไปในราคาแบบว้าวๆเลยนะคันนี้นะ เดี๋ยวท้ายคลิปรอราคาท้ายคลิป นะครับ ก็ประมาณนี้เครื่องไม่ดัง ควันไม่มี นะ เครื่องไม่ดังควันไม่มี เครื่องมันจะเย็นๆหน่อย เครื่องมันเย็นเลยเย็นเลยแหละ ควันไม่มีนะ เดิมนิ่งๆนิ่งๆเรียบๆเลย นะครับก็ตามนี้นะครับดูรถที่เดิม วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เบอร์ 0639632607 นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้เลยนะก็ อันนี้ขอเปิดราคาไว้ที่ 9,500 แล้วกัน เนาะเพราะผมได้มาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เพราะว่า ลูกค้าเขาเปลี่ยนของมาใหม่ล้อเลื้อยางเยิงเปลี่ยนใหม่หมดเลย ชุดสีเปลี่ยนใหม่คือเอาไปเติมน้ำมันนะหรือถ้าอยากได้ทะเบียนใหม่ก็ไปจดเอานะครับจดใหม่เต็มที่1,000 กว่าบาทเบ็ดเสร็จแล้วรถคันนี้ถ้าจดใหม่ ไม่เกิน 12,000 อ่ะไม่เกิน 10,000 นะประมาณ 10,000 นี่แหละ อยู่ในประมาณนี้ คือถ้าไปซื้อที่เขาแบบ ภาษีไม่ขาดตามสภาพก็คือโอ้โห 12,000 13,000 เลยนะฟีโน่นะ บอกไว้ก่อนนะและนี่ชุดสีสวยนะ ลองตัดสินใจกันเอานะครับ ดูรถได้เลยครับวัดบางพลีใหญ่กลางนะ แต่ผมเปิดไว้ 9,500 โอเคชอบใจก็มาดู นะครับมาดูมาลองขี่เอานะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ